NOKSY Channel
สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวอโวคาโดยักษ์กัน คือมันเหมือนน้ำเต้าปูปลาแหละ คือซื้อสั่งมาจากเพื่อนใน Facebook นะ คือมันใหญ่มากไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ ก็เลยอยากจะมาลองกินอโวคาโดกับเค้กช็อกโกแลตนะ วันนี้มันจะเป็นยังไง ก็คืออยากจะผ่าดูข้างในด้วยแหละว่ามันเป็นยังไง ยังไม่รู้เลยว่ามันกินได้หรือยัง หรือแบบมันสุกหรือยังนะ เดี๋ยวลองมาผ่าพร้อมกันเลยไหม คือไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่า หรือว่ามันสุกหรือยังอะแต่คือดำๆแบบนี้มันน่าจะสุกแล้วนะ เพราะว่าสั่งมาทีไรคือถ้าดำๆอะคือสุก เคยสั่งในใน Facebook มา คือมันมาตอนเขียวๆเลย เราก็ไม่รู้ว่ามันสุกหรือยังอะคือผ่าไปเลยอะคือผ่าไปเลย กินไม่ได้ ดิบฝาดมาก คืออันนี้สั่งมาน่าจะสุกแล้วแหละ คือเขามาส่งเมื่อวาน คือเคยซื้อเขาทีนึงแล้ว คืออร่อยมากก็เลยลองสั่งอีก อันนี้คือมาลูกใหญ่ขนาดนี้เลยนะ ดูดิ ลักษณะเหมือนน้ำเต้าปูปลามาก น้ำเต้าปูปลานะ เคยเล่นน้ำเต้าปูปลาไหม นี่เลยลูกน้ำเต้าปูปลานะ เดี๋ยวเรามาผ่าพร้อมกันเลย เราว่ากินได้แล้ว คอยดูนะ ถ้ากินอะโวคาโดอย่างเดียวมันก็ธรรมดาเนาะ เราต้องกินกับเค้กช็อกโกแลต ต้องหาอะไรกินเผื่อมันจะอร่อย ส่วนมากเขากินกับน้ำผึ้งกันนะ หุยนี่โอเคเนื้อดีอยู่นะอะโวคาโด คือตอนนี้เราลดน้ำหนักอยู่นะ ถ้าใครที่ลดน้ำหนักก็ต้องกินอะโวคาโดใช่ไหม คือคุณประโยชน์อะโวคาโดคือเยอะมากเลยนะ แต่รสชาติมันไม่ได้จะอร่อยเลย แต่ถ้าใครกินได้ก็กินได้นะ แต่อย่างอย่างเราเรากินได้นะ มันกินอะโวคาโดเฉยๆได้เลย แต่บางคนเขากินไม่ได้เขาก็กินกับน้ำผึ้งอะไรแบบนี้ นี่ดูดิ คือมันใหญ่เท่าหน้าเลยอะคือครึ่งซีกมันเท่าหน้าเลยอะเอาง่ายๆเดี๋ยวลองชิมก่อน ลองชิมแบบว่าไม่ต้องมีเค้ก เดี๋ยวพูดถึงแล้วจะกินเค้กยังไงกับอะโวคาโดวะ เธอ ซีกหนึ่งเหมือนกินแตงไทยเลยอะ อารมณ์เหมือนกินมะละกอสุกอะไรเงี้ย คือความใหญ่ของมันนะ ไม่รู้ว่ามันสุกดีหรือยังนะ มันฝาดนิดนึงอะโหลูกใหญ่ด้วยอะดูดิ คือกินไม่ได้คือเสียดายเลยอะดูดิ ดูดูเอาเม็ดมันออกนะ โหยใหญ่มาก ลองกินกับเค้กช็อกโกแลตดีกว่าเนาะ แต่ก็ถ้าใครกินได้นะ คือมันลดน้ำหนักดีมากเลยนะ ตอนนี้ลดน้ำหนักมา ลงบ้างหรือยังเนี่ย อืม ลงมาสามสี่โลแล้วนะ แต่ก็กินยาด้วยนะ <laughs> ไม่ได้ลดอย่างเดียวนะ พยายามกินน้อยแต่จะทำไม่ได้อะคนมันหิวอะหิวก็ต้องกินใช่ไหม หาอะไรที่กินแล้วไม่ไม่อ้วนอะก็คือดมก็ยังอ้วนอะคนมันจะอ้วนอะ เหมือนเรากินอะโวคาโดคาโดกับเค้กช็อกโกแลตแบบเป็นชั้นๆเหมือนแซนด์วิชไหม แต่ มันเหมือนจะขมแค่ตรงตรงนี้นะ แต่คือไปตรงนี้ปุ๊บมันก็อร่อยนะก็ไม่ได้แบบ กินเฉยๆได้นะกินเฉยๆได้นี่นี่คือดีเลยเพราะว่าลดน้ำหนัก ประโยชน์เยอะมากนะใครที่ไม่กินอ่ะ เราก็ต้องกินอะไรที่ดีต่อสุขภาพบ้างนะเพราะว่าช่วงนี้เข้าพรรษานะไม่ได้กินเหล้าเลยไม่ได้กินแอลกอฮอล์เลยคือก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึง นี่นะเค้กช็อกโกแลต มันกินด้วยกันได้ป่าวะ รอดูนะทุกคนแป๊บนึง แง่มาแล้ว เราเอาไปวางแบบนี้ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยแล้วก็กินคู่กันอะ เหมือนแซนด์วิชอะนี่ไงนี่ไง มันก็จะเป็นแบบนี้ไง เผื่อมันจะไม่เลี่ยนนะ เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ มันไปพอมันไปปนกับช็อกโกแลตปุ๊บ <laughs> เหมือนกินอะไรเนี่ย มันอธิบายไม่ได้เพราะไม่มีอะไรเหมือนแบบเนี้ย อืม กินได้อยู่ คือเค้กช็อกโกแลตเลยนะ ตัดออกมาจากปอนมาเลยนะ ชิ้นหนึ่งอะ กับอะโวคาโด อืม อร่อยอยู่ทุกคน พูดถึงอร่อยก็ลองอีกสักชิ้นหนึ่ง กิโลละเจ็ดสิบเองนะ อะโวคาโดเหมือนช่วงนี้ราคามันถูกลงอะ กิโลหนึ่งก็ได้สองลูก สองลูกเองเพราะลูกมันใหญ่ นี่นะดูดิ <laughs> ได้แหละ แต่ถ้าจะลดน้ำหนักก็ไม่ต้องกินกับช็อกโกแลตนะ แต่ช็อกโกแลตที่ไม่ไม่อ้วนก็มีอ่ะ คือมันก็ดีมากเลยนะ คือกินได้อร่อยอ่ะ อร่อยเลย ตั้งแต่คิดว่าคงกินได้สองวันอ่ะลูกนึง เหมือนน้ำเต้าปูปลาดูดิ อร่อย confirm กินได้ ใครลดน้ำหนักอยู่ต้องรู้จักอะโวคาโดนะ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาทำคลิปอะไรเกี่ยวกับของกินนะมารีวิวของกินให้ดูนะเพราะว่าช่วงนี้อยู่บ้านว่างมากถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราก็จะหยิบมารีวิวได้หมดอะถ้าใครเข้ามาชมแล้วอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง NOKSY ด้วยนะบ๊ายบาย